ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากครับ
ทั้งเสียงฮาแบบเต็มที่ความรู้แบบเน้นๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เวลาเจอเราข้างนอกก็เข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยเรื่องครัวคุณต๋อยอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
ผม
แต่
ผมมีกำลังใจเลย
ขอบคุณจริงนะโดยเฉพาะยิ่งส่วนตัวนะครับเวลาทักผมทุกครั้งเลยผมดีใจอ่ะ
ครับ ครับ ทั กว่า
เขาทักว่าไงครับ
คุณปัญญาเป็นไง คุณวิทยวัฒน์เป็นไงเลยผมชื่อไตรภพนะครับ
นะฮะเราก็ทักได้แต่ว่าอย่ามาขอสูตรนะครับเพราะว่าจำไม่ได้นะครับ
ผมชื่อไตรภพนะครับ
อ้าว
ไม่เป็นไรคุณปัญญา
มาคุณปัญญาเป็นไงไหนถามอะไร
ตกลงคุณให้ผมอ่านไหมเนี่ยคุณวิทยวัฒน์
โอ้ยดีนะอีกหน่อยผมว่าอีกเดี๋ยวเดียวเจอผมจะเรียกผมสรยุทธ์
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์
เหมือนรู้
ไตรภพ
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
ครับผม
ครับ
ผมเป็นนักวิจัยครับ
อ๋อ
โอ้ดีจัง
งานวิจัยครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ตด
ฮะอะไรอ่ะ
ผายลมผายลมผายลม
หรือว่าผายลมผม
ผายลมเหรอ
ผายลม
ขออนุญาตใช้คำว่าตดกันแล้วกันนะครับ
ได้
ผายลมครับผายลมเดี๋ยวไม่ผ่านกบวครับ
อ๋อคือเขาเขียนมาบอกว่าก็คือผายลมแต่ผม
ครับครับ
เอางี้ดีกว่าผมใช้ สัตว์ที่ไพเราะกว่าผายลม
มีไหม
เสียงกระซิบจากช่องแคบ
โอเคครับโอเคโอเคว่าไงครับว่าไงครับ
ผมบอกได้เลยว่าการผายลมเนี่ย
ครับผม
หรือว่าการตดนะครับ
ครับ
บอกนิสัยได้เลยครับ
ว่า
อ๋อ
ลองฟังดูนะฮะ
จริงเหรอ
ฮะ
กลั้นตดจนถึงจุดระเบิด
โอ้ย
เป็นคนใจเย็น
อ๋อ
หมายความว่ากั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้
กั้นไว้จนถึงจุดระเบิดเป็นคนใจเย็น
จนแบบไม่ ใจเย็น
ใจเย็น
คือเวลาพูดไปแล้วหันไปมองหน้าคนอื่นคือแบบพอพูดไปแล้วก็
เฮ้ย
ไปดูคนนู้นคนนี้
คนไม่จริงใจ
อ๋อ โยนความผิดไง
ถูกต้อง
ความจริงตัวเองทำโอเคโอเค
สามคนที่ปล่อยออกไปแล้วพร้อมกับไอเบาๆเพราะว่า
อำพรางอำพราง
ไอเบาๆ
เขาเรียกคนเจ้าเล่ห์
อ๋อเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วสบายไปแล้วสบาย
สี่ คนที่ปล่อยออกไปเงียบๆแต่เหม็นสุดๆ
ครับ ครับ
สมมติปล่อยออกไปสมมติปล่อยออกไป แต่แบบโอ้โหทุก
ไม่ผมว่าจะไม่ใช่อย่างนี้
อันนี้ผมรู้จักอันนี้ผมรู้จัก
เหรอครับ
ครับ
ใครอะครับอาโอ้โห
โอ้
อันนี้ผมรู้จัก
ตัวดีเลยครับ
ตัวดีเลยครับ
อันนี้ก็เรียกคนอำมหิต
โอ้โห
นะฮะส่วนงานวิจัยที่5คือเวลาปล่อยผายลมออกไปเสียงดัง
อ๋อแพรดแพรด
เยอะ ยังมีต่อก๊อกสอง
แพรดก็เรียกแพรด
แต่ว่าไม่มีกลิ่น
อ๋อ
สะอาดสะอาด
คนดีแต่พูด
อ๋อ
นี่เรียกคนดีแต่พูด
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
สุดท้ายเลย
ครับ
ยังไงครับ
คนที่ปล่อยหรือว่าผายลมในลิฟต์ คุณคือฆาตกรชัดๆ
<laughs> เป็นงานวิจัยที่ดีมากที่ตายหมู่นะที่มาบอกพวกเราแล้วมีคำถามอะไรจะถามไหมครับ
ตายหมู่ว่าน่ะ
คราวหน้าจะเสนองานวิจัยอื่นอีกนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมจะดีแล้วครับ
ผมอยากถามหน่อยว่าจริงไหมที่ว่ากินเค็มแล้วไม่ดี
ครับ
โอ
โอ้โห
้
อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะฮะคำว่าเค็มเนี่ยมันก็มีประโยชน์กับร่างกายโดยส่วนหนึ่งแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราจะเข้าไปในร่างกายของเราต้องเป็นปริมาณที่เหมาะสม
ครับ ครับถูกต้อง
ถ้าไม่เหมาะสมทุกอย่างมันเกินไปหรือน้อยไปก็เป็นอันตรายกับร่างกายทั้งนั้น
ครับ
ถ้าพูดเรื่องเค็มเนี่ยไม่มีใครเกินเลยครับ
ฮะ
เขาจะรู้เรื่องเค็มเนี่ยดีมากๆเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เอาละใครรู้ตัวใครรู้ตัวช่วยอธิบายท่านผู้ชมฟังหน่อยเรื่องเค็มอ่ะ
ไม่ เค็ม คือผมเป็นคนทานเค็มอยู่แล้วรู้เรื่องดีๆนะครับอย่างเข้าใกล้เดี๋ยวเกลือติดนะ
โอเค
ยังไงพี่
ล้อเล่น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 ครับ
จริงๆแล้ว เรื่องเค็มเนี่ย
พี่ อย่าไปอำพี่ณวัฒน์อย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
จริงฮะยังไงฮะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนเค็มเป็นคนตะหนีไม่ใช่
ไม่ใช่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 
เราอยู่กันมาตั้งนานเค็มไหม
เขาเป็นยังไง
หนูนี่รู้จัก
ถามจริง
ไม่เค็มไม่เค็ม
พี่ณวัฒน์ดีไปดูห้องน้ำที่พี่บ้านพี่ณวัฒน์
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไง
เป็นไง
ไปเช็คกันหน่อยทิชชู่
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กันไกร
ใช่เหนียว
อ่ะ
ขี้เดียวขี้เดียว
เหนียว เอาเถอะ
ไม่เอา
เอาเถอะ
เค็มเป็นอันตรายต่อร่างกายจริงๆ
ครับ
นะพูดถึงเรื่องเค็มผมว่าผู้ใหญ่หลายคนอาจจะสะเทือนใจ
ฮะ
ครับ
แม้เด็กๆวัยรุ่นไม่น่าจะทานเยอะขนาดนี้ปัจจุบันต้องหอบโรคเอาไว้เยอะแยะหลายโรค
ครับครับ
ถ้าพูดถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับความเค็มนะแน่นอนอย่างแรกคือ
ไต
ถูกต้องโรคไตถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงในระยะ 5-10 ปีคนกินเค็มเยอะๆๆๆสะสมไป 5-10 ปีมันจะออกผลเสมอๆปัจจุบันคนเป็นโรคไตในประเทศไทยกว่า8
ครับ
ล้านคน
โอ้โห
เยอะไหมล่ะครับ
เยอะมากเท่ากับ1 ใน 10เลยนะเนี่ย
มากนะครับแล้วก็ตามมาด้วยความดันนะครับของเลือดเนี่ยจะสูงขึ้นผิดปกติแล้วก็จะมีโรคแทรกซ้อนมากมายทีเดียว
ครับ
เรามาทำความเข้าใจครับเค็มทานได้แต่มันมี limit หรือปริมาณที่จำกัดครับก็บอกว่า1วันไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมเข้าใจไหมครับ
เอา
2,000 มิลลิกรัมคืออะไร
ไม่เข้าใจอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
ว่าง่ายๆนะครับ1ช้อนชาแล้วกัน
นี่
1ช้อนชา
วันหนึ่งทั้งวันห้ามกินเค็มเกิน1ช้อนชา
นะ เค็มเกิน 1ผมขออธิบา
จำไว้แค่นี้ในใจก่อน
ช้อนชา
ยความเค็มเดี๋ยวบางคนคิดแบบตีแบบซื่อๆนั่งนับเฉพาะเม็ดเกลืออย่าเกิน 1ช้อนชาไม่ใช่
ทั้งวันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อาหารทุกประเภทที่ให้ความเค็มไม่ต้องสนใจอะไรพวกนั้นมีเกลือหรือโซเดียมด้วยกันทั้งสิ้น
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งรสเค็มผักดองอะไรดองทั้งหลายแหล่ไส้กรอกหมูยอพวกนี้ใส่เกลือด้วยกันทั้งสิ้นนะครับรวมถึงเกลือสำเร็จรูปที่ใส่ลงไปซีอิ๊วน้ำมันปรุงรสน้ำมันหอยน้ำมันอะไรต่างๆนานาสารพัดยี่ห้อ ล้วนใช้เกลือด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาคำนวณให้ดีว่าเกิน1ช้อนชาหรือเปล่า
แต่นี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูไปดูกัน
เรามีตัวอย่างมาให้ดูนะครับมาดูคร่าวๆครับอยู่ข้างหน้าครับนี่ฮะอย่าเผลอทานนะครับเดี๋ยวเกิน
ไปดูกัน นี่อะไรเนี่ย
ซุปก้อน10 กรัม
นี่คือซุปก้อน
ครับมี
มีเท่ากับว่า
มีเกลือ1ช้อนชา
เกลือ โอ้โหนี่แค่นี้เนี่ยเหรอ
ครับ
ซุปก้อนเนี่ยเหรอ
ซุปก้อน1ก้อนจะมีเกลือ
หนึ่ง
เกือบ1ช้อนชาเต็มเกือบ 1
เพราะฉะนั้นก็คือว่าห
หมดแล้ววันนั้นหมดสิทธิ์แล้ว
มดแล้ววันหนึ่งไม่ได้อะไรแล้วเลิก
ครับผม
กันเลย
ใช่นะฮะต่อไปนะครับ
เลิกกันดูต่อ
ซอสหอยนางรม
นี่ซอสหอยนางรม
เวลาที่ใส่ปรุงรสนะครับถ้าสมมุติว่าผัดกับข้าวแล้วใส่เข้าไปขนาดนี้แล้วทานคนเดียวได้เกลือไปประมาณสักแค่1/4 ตอบ
คือพูดง่ายๆว่าซอสหอยนางรมขนาดนี้ท่านผู้ชมที่ใส่เข้าไปท่านต้องรู้ตัวแล้วว่าวันนี้ท่านกินเกลือเข้าไปเศษ1/4ช้อนชาแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะต่อไปครับต่อไปซีอิ๊วซีอิ๊ว
เช่นเดียวกันครับอ่านได้เลยครับซีอิ๊วนะครับ
ซีอิ๊วเขาบอกว่า1ช้อนถ้ากินข้าวเนี่ยมีเกลืออยู่ครึ่งช้อนชาเนี่ยคุณณวัฒน์
ครึ่งช้อนชา
ใช่ครับก็ถือว่าเยอะ
ซีอิ๊วนี่แต่ผมไม่ค่อยห่วงอะไรผมไม่กินซีอิ๊วขนาดนี้
ครับผม
เฮ้ยซีอิ๊วผมเด็ดมากเลยไม่ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอ๋อ
นะครับอันนี้มันเป็นเรซินครับเขาทำเป็นตัวอย่างให้เราดูครับ
อะไรครับ อ๋อเหรอฮะโอ้ก็ตกใจเลยครับ
นี่ครับ เต้าเจี้ยวเช่นเดียวกันนะครับมีจำนวนเกลือเต็มช้อนชาเช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ บ้านะแค่นี้เหรอ
ใช่ครับในจำนวนนะครับเขาบอกว่านะครับเต้าเจี้ยว1ช้อนกินข้าวนะครับจะมีเกลือ1ช้อนชา
โอ้โห พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าวันไหนท่านกินเต้าเจี้ยวไปตอนเช้านะกับข้าวต้มเท่านี้นะวันนั้นไม่ต้องกินเค็มอีกต่อไปแล้วนะฮะใช่ไหมคุณณวัฒน์ใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้องครับ ฮะอันนี้มีอะไรครับอย่างเช่นนี่ผักกาดดองนะครับ
ใช่ใช่ชอบกิน
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง100 กรัม
มีเกลือครึ่งช้อนชา
นี่ท่านผู้ชมผักกาดดองแค่นี้เท่านั้นเองมีเกลือเข้าไปแล้วครึ่งช้อนชา
นะครับ
คุณณวัฒน์ตายแล้วผม
และก็ที่แน่ๆนะครับอย่างที่เห็นนะครับพริกน้ำปลานะครับซอสสุกิยากินะครับ
ตายแน่ๆ ใช่ใช่
แล้วมันฝรั่งทอดเขาจะใส่เกลือนะครับและ
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าเนี่ยครับเท่าไหร่ครับ
ปลาร้า
มีเกลือ
3/4ช้อนชา
โอ้นี่นะฮะ
นะครับมีเกือบเท่าตัวนะครับ
อย่างนี้เลยนะฮะ
อยาก
เศษ
ปลาร้านะฮะ
จะเป็นลมจริงๆเลยแล้วคนฝรั่งเศสอย่างผมกินปลาร้าทุกวันด้วย
3/4
อยากจะเป็นลม
นี่คือคร่าวๆนะครับเรามาวิเคราะห์กันว่าใน1วันนั้นเราทานอะไรก็แล้วแต่คำนวณไปคำนวณมาเนี่ย
โอ้โห ตายแล้วตายตาย
จะต้องไม่เกินเกลือนะครับแค่1ช้อนชาเท่านั้นนะครับวิธีง่ายๆนะครับแก้นิสัยของตัวเองก็คือชิมอาหารก่อนที่จะรับประทานนะครับ
ครับ
ครับ
พยายามหลีกเลี่ยงความเค็มอย่าเอาขวดซอสต่างๆที่แสดงถึงความเค็มที่พูดไปทั้งหมดตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารบางคนนะยังไม่กินอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อวางแล้ว
ตักน้ำปลาราดข้าวแล้ว
อ๋ออ๋อ
บางคนมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วเค็ม ใส่ลงไปที่ข้าวก่อนแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อคุณแม่
แต่ว่
แล้วค่อยตักกับข้าว
ผมเป็น
านี่หนูเป็นนะ
ครับ
ไงครับ
คือสมมติว่ามีข้าวร้อนๆมาจะกินกันแล้วแต่คือน้ำปลาแบบปุ๊ดนิดนึง
หยอดแล้วหยอดก่อนแล้ว
ให้มันหอม
หนึ่งหลีกเลี่ยงนะครับต่อไปยกออกจากโต๊ะอาหารนะครับหลีกเลี่ยงการทานอาหารจานด่วนทั้งหลายแหล่จะมีเกลือค่อนข้างเยอะ
หยอดก่อน ครับผม
ยุติการกินอาหารจุกจิกที่อยู่ในซองทั้งหลายแหล่เปิดมาปั๊บทานเข้าไปมีแต่ผงปรุงรสฝากไว้ง่ายๆครับ
ครับผม ครับผมข้อมูลทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขที่ให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญที่สุดก็บอกว่าสุขภาพจะดีได้ไม่ได้ดูแลแต่การกินเท่านั้นต้องดูแลเรื่องการ
ครับ ครับ ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยอันนี้สำคัญนะครับการออกกำลังกายถ้าไม่ถูกต้องจริงท่านจะลำบากมากการออกกำลังกายที่ถูกต้อง
ครับ ครับ โอ้
ท่านดูการวิดพื้นนะครับท่านเคยโอ้โหท่านก็งงสิว่า
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยววิทย์ช่วงหน้าได้ไหม
อ๋อวิทย์ช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวผมก่อนจะจากผมนิดหนึ่งผมอยากให้ท่านตื่นเต้นนิดเดียวท่านผู้ชมรู้ไหมเรากินขนมปังเนี้ยเราก็กินขนมปังกันทุกวันถูกป่ะ
2 แผ่น
แล้วใครจะไม่นึกว่าในขนมปังมันมีเกลืออยู่ด้วยฮะมันเกลืออยู่ใน1แผ่นเนี่ยนะฮะใน2แผ่นใน2แผ่นใน2แผ่นมันจะมีเศษนะ2แผ่นนี้เศษ1/8ช้อนชาแล้วต่อวันมันมีเกลืออยู่ได้ไงโอ้โหขนมปังตก โอ้โห ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรขอบคุณข้อมูลดีๆอีกครั้งนะครับจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับพักสักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนนี่กินไม่ได้และเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงป่าเนื้อครับ เด็ดไหม
กินพริกเครื่องแกงคุณผู้ชม
เอาไป
หอม
10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม แกงป่าจริงๆครับ
อร่อยไหมครับคุณน้อ
อร่อยมากครับคือตอนแรกผมเดาว่าจะเผ็ดมากแต่มันไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนื้ออร่อยดี
ครัวคุณต๋อย